มีว้า
เพื่อนหาย
มีอะไรให้ช่วยไหม
โอ้ย สวย
มีลอง
ไม่ได้สวยธรรมดาด้วย
มี LV ขายฮะ
พี่ ตัวละ1,000
บอกให้รออยู่นั่นหาไม่เจอไม่ต้องเอาแล้ว
พี่
ว่าไง
ตัวละ1,000
พี่ขอจูบก่อน มา ถ้าอยาก
พี่ให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวหนูจูบแบบ
ฮัลโหลโจน
ครับ
นี่ ข้าพามาสองคนนะแต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เราเคยผ่านร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสมัยอยู่ที่นู่นข้าพามาสองคนเขาชื่ออะไรนะไอเดนกับเป๊ปซี่เนี่ย เดี๋ยวฉันจะพาเขาทัวร์ก่อนนะโอเคไหม
ได้เลย
ยินดีเลื่อมใส
คิดถึงครับคิดถึง
เหมือนกัน
นะมันจำไม่ใช่ได้นะคนนี้บอกกัน พูดไปงั้นแหละ
มา
ไปเถอะ
มาจูบปากกันก่อนเร็วเดี๋ยวให้คืน
ไม่พี่ให้หนูก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยจูบกัน
ไม่ได้ ไอ้อินซีเขาอยากได้LV ไอ้คืนเนี่ย
จูบก่อน
ไอ้ต้องให้ของก่อน
โอ้ไม่เอาไปดีกว่าไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
ไม่มีติดต่อน้องนะ
ไปแล้ว
ตัวละ2,000พี่
ไปแล้ว
ครับ
ไปให้คนอื่นแล้ว
พี่
ก็บอกอยากได้ต้องมาดูดปากกันก่อน
เดี๋ยวเราค่อยดูดแล้วหนูขอได้ก่อนได้ไหม
มาไป
เอางี้ตัวละจูบตัวละจูบมา
เดี๋ยว
ใช่ไหมหัวลิงตัวละจูบนะ
ใช่ใช่ใช่กดอี
จูบเดียวขอ4 อันเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ตัวละจูบ
ไม่สี่หรอก เร็ว จะสี่อย่างเดียวเลยไม่เอา อันเดียวพอ เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วนะ
พี่
มึงให้เขาจูบไปเถอะลูก
ไม่เอาปะ
เอาไง
พี่กอดแทนได้ไหมกอด
ลืมเพื่อนแล้วครบแล้ว
ครบยัง
ครบแล้วนึกว่าไม่เห็นเก็บ
ป๋าบอกมึงให้เขาดูดไปด้วยจบไปเถอะ LOVE นี่มัน LOVE นี่มันทำคนเจ็บใจมาหลายคนแล้วใช่ไหม แต่ผมอยากได้ LOVE ไอสัญลักษณ์ไอ้นั่นอะไออะไรวะไอฮาโลวีนอะโคตรเท่อะ เนาะ มันดูสวยจริงๆ
กิจกรรมแห่งยาวนะพี่ไอ
ใช่ใช่ใช่อุ้ย ปากทำไมวะตำรวจ อันนั้นน่ะเท่
มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม
ใช้รุ่นใหญ่ไหมหรือไม่ใช่
โอ้รุ่นใหญ่มันจะหนี รุ่นใหญ่มันจะหนีเรานะ
ตรงไปตรงไปตรงไป เดี๋ยวนำเอง นำได้เลยใช่ไหม
นำได้เลยนำได้เลย
รถมันแรงเนี่ยเราวิ่งได้24มันวิ่งได้2อุ๊ก ปล่อย
ไอเจ๊ได้ไหม
1631พี่กิม
ล่องอ่ะถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมแม่งผวาทุกคนนะ
ครับ
พระเอกไม่กล้ามาเล่นแล้วของเขาหมดแล้วพระเอก
เมื่อกี้เหมือนเขามาคนเดียวนะพี่ผู้หญิงที่อยู่ในขบวนพระเอกอะ รถชมพูอะ
ไม่รู้
เพื่อนหายเพื่อนหาย
มันเป็น LOVE มันเป็นการที่บอกรักครับบอกรักแบบว่าแฟนให้มา
เราใครอยู่
เป็นของสะสม
<laughs>
เก็บไว้ในตัวอย่างเงี้ยแฟนถาม
แล้ววันนี้มี story ด้วยยาว
ๆ LOVE นี่มันทำคนเจ็บมาหลายคนแล้วเนาะ
จริง
ราคาปูนขึ้นไหมนี่
อ๋อตอสขายกะเพรา2,800ส่งทุกที่ ทักไปเดี๋ยว
ส่ง
โนข้าว10 จาน
แม่งเต็มจานอะ
เบอร์เราในรถนี่
ใช่มันเอาไปแจ้งความอีกแม่งเอาไปแคปลงไปแจ้งความอีก ต้องมีตัวหลอกขายอะ นี่ดีกว่า
มีอะไร นี่อยาก
ใครปลูกต่อไม้อะ
อันนี้ไม่ตอถ้าเจอสีขาวตอกว่า อันนี้ตอโดนตัดได้แต่สีขาวมันน่าจะตัดไม่ได้
ตัดยาก
ไม่เกี่ยว
มีว้า มีอะไรช่วยไหม ดูรถมันดิรถมันล็อกไหม รถมันล็อกเปล่า เอามันไปทิ้งยังไงเอาปนเลยปนเลยปนเลย
เอาไปทิ้งไกลๆได้ไหมเอามัน
เอาเอง
มันเอาพวกเราหลายรอบแล้วอ่ะ
เฮียมันจำได้ปะ
เยอะไหม
ไม่มีเลยไม่พกกันเลย
มานี่
มา
บอกแล้วอย่าซ่า เสียสละเวลาคน
น้องบอกอยากไปค่ายทหารอ่ะข้างบนอ่ะ
อู้ได้เลย
ค่ายทหารอ่ะ
มาเอาแค่บนเหินตุ๊กติ๊กพอ
โอ้ย แล้วก็ไปเรียกเพื่อนเจ้ามาช่วยนะ
หมองอมมาหมอบอก เอาเทระยำเลยไหมล่ะ เอาไปเทระยำเลยละกันเอายากหมอร้องเลย
โอ้ย ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
จะมาเสียเวลา
โอ้โห
เทระยำเลย
ตรงนี้เหรอข้างหลังเหรอ
แถวนี้เนี่ยอุ๊ยข้างหน้าเนี่ย รับรองหมอบอกโอ้โหช่วยไม่ได้
แล้วมี story ด้วย
ว้ายหวานเจี๊ยบ
ที่หลั งก็ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา
ถูกต้นถูกต้น ข้างหน้านี้ นี่ถึงแล้ว
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้
สวย
ย
มีร่อง
ไม่ได้ซวยธรรมดาด้วยมันไปได้ไหมอันเนี้ย
ได้
ไปได้ไปได้ทุกคัน
ข้างหลังปะข้างหลังปะข้างหลังปะ
นี่แหละใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โทษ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 เราน่าไม่พลาดแน่นอน บอกว่าอย่ามาเล่นกับพวกพี่ น้องมาเล่นกับพวกพี่ น้องก็รู้ว่าพวกพี่มันเป็นโจรโหดร้าย
โอ้กูบอกเลยนะตำรวจมาไม่ได้จริงๆอะตรงเนี้ย
ไอเจอาลงก่อนไหม
เฮ้ย
เฮ้ยให้ฟ้าลงก่อน
เอาอย่าเรียกชื่อ
โทษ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 
นี่แหละเฮ้ยไม่ได้เปล่าวะ
ได้ปะ
ทำไงต่อ
เอาสมา นั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง
กัน
ขยับนั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง ไปยืนให้
อีกนิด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  อีกนิด เนี่ยประมาณนี้มัน
โอเคไปไป
ได้ไหม ได้ไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
นี่
โอ้ย
โอ้ ขยับรถมาข้างในอีกนิดนึงได้ไหม ขยับให้หน่อยต่อให้หน่อยดิ
โอ้
โอ้โห
ย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้อยู่อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ย
เออต่อให้หน่อยต่อให้หน่อย ต้องนั่งโอ้นี่เลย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 นี่แหละ
โอ้ก็ดีเลย
โอ้แป๊บนึงนะโอ้
มาได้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 โยนศพมา
มันโยนไม่ได้
โยนศพว่า
ได้ไหมเมื่อกี้ขึ้นได้เปล่า
ได้ได้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้โหมีงอมน้องเอ๋ย โอ้เอาศพไปดิทำไม นั่นนี่
มุมมองนิดนึงไป
งอมงอมกูบอกเลย
มีงอมนะ บอกให้
อีกนิด
โอ้โห ไปลึกๆไปลึกๆ
โอ้งอมจริงตอนนั้นเกือบเอ๋ออะ ตอนเล่นลี่อะ
ขับเลย
โอ้งอมจริงนั่นน่ะ
อย่างเหี้ยแล้วตอนมุม
เออมุมนี้เหี้ยจริงมันแบบมันทำให้คนแบบโอ้โหแบบงอมมาเรียกหมอไงหมอก็ไม่เจออะ งอมจริงไอ้มุมเหี้ยนะ บอกเลยอะแม่งต้องรอรีประเทศไม่งั้นก็ต้องแบบหมอตำรวจมันขึ้นไม่เป็นไง โอ้โคตรซวยอะอันเนี้ย
ถ้า เอา
ฮอก็มาไม่ได้
ใช่ฮอก็มาไม่ได้ครับ
ตรงนี้เคยโดนอยู่ยัน6 โมงเช้าอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งเหี้ยจริงเนาะไอ้ตรงเนี้ย
เคยโดนอยู่กับไอ้โปโลไอ้เปียกอะตอนนั้นอ่ะ
ใครแม่งคิดคนแรกวะน้องผมมันก็พาผมมาทำตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรตำรวจไปมา
ขอโทษครับ
เหินไหม
โทษทีโทษที